สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรา จะพามา ร้านกาแฟที่เป็นเครื่องบินอยู่เส้นทางสัตหีบนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากแดดร้อนเรามาดูกัน คนเยอะมากเลย บรรยากาศภายนอก
ถ่ายยาวไปเลยใช่ไหม
ถึงข้างหลัง
อืม
นี่คือบรรยากาศเราเข้ามาภายในเครื่องนะ บรรยากาศดีมากเลย มีบอกมีข้างบน เป็นบรรยากาศภายในเครื่องบิน ทุกคนมาเที่ยวนะครับพาลูกหลานมาเที่ยวมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราไปดู ห้องนักบิน เป็นเครื่องบินเก่านะครับที่เขาถอดอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เราดูห้องนักบินกัน ข้างบนเขารื้อก็ถอดอะไรหมดแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอก มีประตูฉุกเฉินนะครับ ประตูฉุกเฉินไป เป็นเครื่องบินจริงๆนะที่เขาปลดวาระการแล้วเขา ปลดประจำการแล้วเรามาทำเป็นร้านกาแฟนี่คือบรรยากาศภายนอก สวยมากครับบรรยากาศดีมากท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศภายในของ ห้องกัปตัน
ไปฝั่งนี้ดีกว่า
บรรยากาศภายในสวยมาก
วันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย
ร้อนอย่างเงี้ยเนาะ
แฉะตลอดเวลาแล้วแบบหยุดไม่ได้เลย วันนั้นไปเกาะเสม็ดนะเช่ามอเตอร์ไซค์เหมานะขี่มอเตอร์ไซค์เขาขี่ไปก็แห้งหน่อย
พอหยอดเท่านั้นแหละ
เขาจอดเอาแยะเปียกแยะ
เออหนูเป็นอย่างเงี้ยแหละ
บอกว่า พูดกันเลยเหมือนก๊อฟเลย
เข้ามาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายรีวิว
จ้ะ
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่
แม่จะให้ถ่ายรูปให้เหรอ
แม่จะเป็นกัปตันหรือไงล่ะแม่
โอเค
เอาไหนแม่
อ้าว
ยังไม่เข้ามา
เอาคุยกับใคร
เออนึกว่าแม่อยู่ข้างใน
แม่มานั่ง
นี่คือภายในของห้องกัปตัน เดี๋ยวผมออกไปให้
กัปตันฮูป
บรรยากาศภายใน จริง
ได้ส่วนลดกาแฟ 50% 50 บาท
ภายใน นี่คือบรรยากาศกาแฟเครื่องบินนะครับ สถานที่กว้างขวางลานจอดรถได้หลายคัน สถานที่ถ่ายรูปเยอะเลยฮะ มีสนามยิงปืนบีบีกันประลองฝีมือ